5 หุ้นที่น่าลงทุน vs 5 หุ้นที่ควรเลี่ยงโดยจาร Shay หุ้นที่น่าลงทุน The Buys เน้นเทคโนโลยีและ AI 1 $NET Cloudflare ครอง 20 ของทราฟฟิกเว็บทั่วโลก เสริมระบบความปลอดภัยด้วย AI Native กำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลก AI 2 AXON SaaS สำหรับภาครัฐฮาร์ดแวร์เสริม สัญญาระยะยาวกับรัฐบาล ไม่มีลูกค้าหลุด ตำรวจใช้แล้วหนีไม่ออกจาก ecosystem นี้ 3 ALAB Astera Labs ผู้เล่นสายโครงสร้างพื้นฐาน AI ล้วนๆ รองรับการขยายของ GPU clusters สำคัญมากต่อการส่งข้อมูลใน hyperscaler ระดับโลก 4 AMZN Amazon E-commerce margin ดีขึ้นด้วยหุ่นยนต์ AWS ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของ AI คุมทุก layer ของ Enterprise Tech แบบแน่นๆ 5 RBK Rubrik ผู้เล่นหลักในสาย Data Resilience AI ยิ่งโตการสำรองข้อมูลป้องกัน ransomware ยิ่งสำคัญ กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับข้อมูลในองค์กร ป้ายเตือนหุ้นที่ควรเลี่ยง The Avoid เสี่ยงขาด moat หรือเจอคู่แข่งใหญ่ 1 CWV ขึ้นอยู่กับ Hyperscaler แต่ไม่มีความได้เปรียบเฉพาะตัว เสี่ยงเป็นแค่ Infrastructure Middleman 2 HMS โมเดล Telehealth สู้ Amazon ไม่ไหว บริการ bundle ราคาถูกโลจิสติกของ AMZN คือภัยคุกคาม โมเดล DTC โดนกดดันหนัก 3 Culver ราคาเหมือน Chipotle CMG แต่ขาดแบรนด์ Moat ระบบยังไม่mature ความคาดหวังสูงเกิน การสเกลร้านอาหารให้ flawless ยากมาก 4 DKNG DraftKings การพนันคือ commodity market ไม่มีแบรนด์ loyalty พอถูกกฎหมายทั่วสหรัฐยักษ์ใหญ่อย่าง Netflix AMC APA จะเข้ามาแย่งตลาด margin เสี่ยงลดฮวบ 5 QUBT ถูกมองว่าเป็น quantum leader แต่ความจริงอาจไม่ตาม Hype Earnings มีแนวโน้มเปิดโป๊ความแตกต่างระหว่าง ความคาดหวังกับความจริง